สวัสดีครับ ผมนายก้องมาศงามเมือง ครูโรงเรียนบ้านหนองแซง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 จะมาอธิบายเรื่องการเพาะปลูกพืช การเพาะปลูกพืชนั้นมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการปลูกพืชอยู่ก็คือ 1. เรื่องของดิน พื้นที่ ความลาดเอียง ความลาดชันของดิน ลักษณะที่ตั้งของดิน เราต้องดูปัจจัยเหล่านี้ให้ครบนะครับ ก็คือมีอีกตัวหนึ่งก็คือแหล่งน้ำ แหล่งน้ำจากธรรมชาติ แหล่งน้ำใต้ดิน แหล่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำ เราต้องมีสำรองไว้ตลอดในการใช้งานนะครับ ส่วนปัจจัยที่ 2 ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชก็คือดิน ดินต้องมีความสำคัญมากนะครับ ก็คือมีความลาดซุย มีความชุ่มชื้น เพราะว่าพืชจะได้เป็นที่ยึดเกาะกับดิน และได้ดูดสารอาหารจากดินไปใช้ในการเจริญเติบโตให้ดีนะครับ 3. ปัจจัยที่มีผลอีกก็คืออุณหภูมิ ว่าอุณหภูมิในแต่ละถิ่นจะมีความแตกต่างกัน เช่นประเทศเมืองหนาวเขาก็จะมีอุณหภูมิประมาณ 15-20 องศา พืชที่ปลูกก็จะเป็นพวกแอปเปิลพวกสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนพืชเมืองร้อนของเราก็จะมีความร้อนก็อยู่ประมาณ 20-40 องศา ก็จะปลูกพวกพืชพวกข้าวโพด พวกมังคุด พวกข้าวต่างๆนะครับ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ปัจจัยที่ 5 ก็คืออากาศ อากาศต้องมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าพืชต้องการก๊าซออกซิเจน เพราะว่าออกซิเจนใช้ในการโครงสร้างของการดูดน้ำ การลำเลียงน้ำอาหารขึ้นสู่ใบ ส่วนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถ้ามีปริมาณเยอะก็จะเป็นพิษต่อพืชนะครับ แต่ก็มีประโยชน์อยู่ก็คือใช้ในการสังเคราะห์แสง ถ้าไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์การสังเคราะห์แสงก็จะไม่เกิดนะครับ ต่อไป 3 เครื่องมือและการเตรียมอุปกรณ์ในการปลูกพืช ในการปลูกพืชเราจะเตรียมแปลง เตรียมสถานที่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้พวกจอบพวกเสียมนะครับ อีกเครื่องมือชุดหนึ่งก็คือจะเป็นเครื่องมือเก็บเกี่ยว ก็จะเป็นพวกเคียวพวกตะขอ หรือไม้นะครับที่เราเก็บเกี่ยวพืชที่อยู่ สูงนะครับ ต่อไปหลักในการดูแลอุปกรณ์ ในการดูแลพืช เราก็จะดูแล ด้วยวิธีก็คือถ้าเป็น อุปกรณ์ที่เป็นโลหะแล้วก็ใช้เวลาใช้เสร็จก็จะล้างแล้วก็ชโลมน้ำมันเก็บไว้ในที่แห้ง อากาศ ถ่ายเทได้สะดวกนะครับไม่มีความชื้น ส่วน ข้อ4นะครับการเตรียมดินปลูกพืช การเตรียมดินปลูกพืช มีการเตรียมดินปลูกพืชในภาชนะขนาดเล็ก เราก็จะผสมดิน3ส่วนปุ๋ยหมัก1ส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอก1ส่วนนะครับเพราะ ผสมแบบนี้พืชเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่แคบๆนะครับ ส่วน ข้อ2ก็คือการเตรียมดิน เพาะเมล็ดในแปลงปลูกนะครับ เฉพาะก็คือเราจะกำจัดวัชพืชเสร็จแล้วก็มีการตากดินเก็บกวาดเก็บทรายเก็บก้อนหินออก แล้วก็จะตากดินประมาณ1สัปดาห์จะขุดลึกประมาณ 20-30 เซนติเมตรครับ ส่วนการเตรียมปลูกไม้เฉพาะอย่างก็จะแตกต่างกัน บางชนิด ต้องปลูก ในความลึก ที่ประมาณ1เมตรกว้าง1เมตรนะครับแล้วแต่ขนาดของไม้ ส่วนการเตรียมดินไม้กระถางไม้กระถางเป็นไม้ที่ไม่สูงไม่โตเท่าไหร่ เราก็จะใช้ ส่วนอัตราส่วนคล้ายๆกับการปลูกการเพาะ ในกระบะเพาะนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 การเตรียมพันธุ์พืช การเตรียมพันธุ์พืชนั้น เราต้องดูให้ออกว่าพื้นที่ของเราปลูกเป็นยังไง พืชที่เราปลูกมีข้อดียังไงนะครับคุณภาพปริมาณที่เราจะปลูกมีเท่าไหร่ บวกทั้งการคัดเลือกพันธุ์การคัดเลือกพันธุ์นั้นสำคัญมากเพราะว่า มีผลต่อการ คุณภาพ ของพืชปริมาณในการผลิตของเรา ต่อไปเราต้องดูว่าแหล่งที่มาของพันธุ์พืชสามารถดูได้หลายที่ ดูได้หลายรูปแบบก็คือ 1 เราเป็นคนเก็บรวบรวมพันธุ์พืชเอง 2 เลือกซื้อจากแหล่งที่เราเชื่อถือได้ 3 ก็คือ ติดต่อกับคนที่หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ติดต่อซื้อกับหน่วยงานทางราชการนะครับ ก็คือสรุปแล้วในการ เพาะปลูกพืชนั้นผู้ปลูกจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของพืชเช่นดินน้ำอากาศแสงสว่างธาตุอาหาร นอกจากนั้นยังถึงสถานที่ที่จะปลูกเหมาะสมกับการปลูกพืชหรือไม่นะครับ ตลอดจนการเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ ในการ ปลูกพันธุ์พืชการเตรียมดิน ปลูกยังไงถึงจะถูกขั้นตอน จึงจะประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ มี การให้ความรู้ ได้ประมาณนี้เพราะว่า อย่าง จุดประสงค์ของผู้จัดทำคลิปนี้ก็คือให้ความรู้ในการเพาะปลูกพืช ก็หวังว่า จะไม่ให้ความรู้ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ขอให้ติดตามชมคลิปวิดีโอต่อไปขอขอบคุณครับ